สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ตลาดรวยทรัพย์ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด
ไหนคนไหน หนูไม่เห็น
ครับสวัสดีครับ
ยายมอดกับยายมอดกับยายวัดไปอยู่วงสองลูก
มีเสื้อมาขายนำครับมื้อนี้
ไหนอลิสเห็น
บัตรงานวันที่ สามสิบ ก็มีครับ สามสิบ ตุลาคม
คนนี้หรือเปล่าใช่ไหมคนนี้เหรอบอกแกเสียไหนคนไหนพี่เบียร์คนไหนอลิสคนไหนพี่เบียร์นี่นี่นี่พี่เบียร์ไหนสามสามอยู่ไหนสาม เออแม่แก้วแม่เป็นยังคือจำได้สิยานหลายขาดติดจ้า คิวไรคิวเนี่ย คิวไรสีมาก
สวัสดีครับพี่หมอน
เจ้าเห็ดเบิ่ง เท่าแน่ อลิก็เลยงงเลยลูกข่อย
เสือโตจักบาทก็สามห้าศูนย์บาท
เสื้อตัวละสี่ร้อย
ตัวละสี่ร้อยนะครับ
รุ่นใหม่
ตัวละสี่ร้อย
รุ่นเก่าก็มี
รุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ตัวละสี่ร้อย
ใช่ไหม
ถ้าสั่งออนไลน์สี่ร้อยสี่สิบเก้ามันมาค่าส่งสี่สิบเก้าบาท ตัวละสี่ร้อย
แม่บัตรกระเทียมแม่เขามายังผมว่าแนมหนากันแล้วนะแนมอะไร
สองตุลาพอกันโอเคครับผมสองตุลา
ซ่อนอยู่ในกระเป๋า
โตสนุก
โอ้ซ่อนน้ำแมงกี้กัน
พระเอกพี่โตสนุกเลย
ใส่อยู่ใส่ข้างบนหมุนบ่ใส่อยู่ใส่
นี่ต้นสนุก
บ่
ไป
อือ
สนุกวะ
โอ้ยบ่ไปดอกมื้อแลงครับ ตลาดรวยทรัพย์
กำลังเดินทางไปครับ โอเคครับ เจอกันนะครับ เจอกันนะครับ ทักทายได้นะครับ เข้ามา มาแล้วเจอกันนะครับ เย็นนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ แมนครับ แมนครับ แมนครับ
ฉีกหางไว้นำเด้ออ่ะมีบัตรสำหรับ เออ ติ๊กเกอร์นำติ๊กเกอร์นำติ๊กเกอร์หลายอยู่ บัตรงานกฐินครับ ชมคอนเสิร์ตแม่น้อยไปใส่
บัตรจ้า
บอกเขาแน่บ่แม่นบัตรมื้อนี้เด้ <laughs> เดี๋ยวเขาสิว่า
บัตรกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งวันที่สามสิบจ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็จ้าไม่ได้ไปก็ร่วมทำบุญได้นะคะ แล้วก็บัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
รุ่นรางวัลได้ครับบ่ได้
ลุ้นรางวัลได้
บ่ได้ไปกันรุ่นรางวัลได้
นี่ไป
แม่ขึ้นแม่ร้องเพลงวนไปวนมาอยู่
เออเอาก็จะแม่สิมาติสิจบคนนอกเพลงเพลงอันนี้จ๋า
พี่นี่สา
ขึ้นเตยแล้วค่ะมันหนีไปใจบูมันอยากมาหอดเพลงมัน
บ่แม่นแต่เพลงชมรมสับเผลอได้ที่จริงนับเป็นนับเดียวเดียว
วนไปวนมาอยู่หมองเก่า
เสียหายมาคือมาหอดทำได้แล้วนะ
ลองมาให้เพลงมันจบไงนะ
แม่คนไหนติ๊บแล้วเพิ่งถามเข้าแม่เขาบอกว่าทุกคนอยู่บนนี้เขาหอดติ๊บอยู่บอกเนียนบอกมึงได้ว่า
คนดีใจได้ที่หลายว่ะลืมเนื้อซ้ำ
อย่าเห็นแก่ตังค์เราต้องทำเนื้อก่อน
โอ้แมนมันมันแม่แจงมันไม่ได้ลองโดนแล้วบัดที่นี่มันมาลองเนาะไอ้แก้มไอ้แก้มมาไอ้แก้มไอ้แก้มมาตึกยักษ์ตัวไม่ขึ้นแก้มมาบอกเพลง
ไม่แน่
อีกซื้อบัตรซอยล่ะแน่จ้า
ซื้ออีกได้ได้จ้ะ
ซื้ออีกได้นะจ๊ะซื้ออีกได้นะ
จะไปทำบุญจะไปให้มาลัยด้วย
งาม
ให้พี่เลี้ยงด้วย
บ่ยองจะฟ้องนะงามเนาะงามเนาะอันผู้ยืนยืนอยู่นี่นั่นน่ะ
ไม่แน่
อีก
เออเรามาจับมือมัน
ซื้อบัตรซอยแน่จ้าเอาคนไปใส่คนแล้ว
เป็นผู้รับประกันคุณภาพทราบให้ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ จบแบบเท่ๆยางออกรันเวย์ความรักต่อ
เปิดเพลงอุ๋งอิ๋งบ่ได้บ่จ้าอันนี้ลิขสิทธิ์
น้ำโลกกับเขาหัวใจ สำได้
I love you ให้ผู้บ่าวใจถ้าเจออายแม่นผู้ใดละผู้บอกให้สิจับสิจองสิมองสิมาที่นางน้อย
เอาโมมีคนซื้อบัตร
ยี่สิบห้า กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์แนนแนนเอนจอยกรุ๊ปรวมกับ เจ็ดแปดเก้า เอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล
เลขบัญชีพ่อเอก
มีมีอยู่
ของสุดยอดหมอลำเพลิงเงินล้านเตยเสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งออมแอมเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยพระเอก
แม่หน่อยบ่อยู่
ออฟสุรพล
อันนี้เต้นยังไง เต้นยังไง
พลาดไม่ได้ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีนัดกัน ยี่สิบห้า กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่ ยิ่งใหญ่ทั้งเวที แสงสีเสียงสุดอลังการ ชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมความมวลซืนความยิ่งใหญ่โดยหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงพระเอกหนุ่มออฟสุรพลต้นวิมลไทยสุสายใหญ่ฝ้ายนิรุบลปันปันจริยาตลกนำทีมโดยยายแหลมรังพร้อมด้วยพระเอกนางเอกทีมงานดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์ล้นเวทีก็สามร้อยชีวิต ยี่สิบห้า กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์แนนแนนเอนจอยกรุ๊ปร่วมกับ เจ็ดแปดเก้า เอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
มาซื้อเสียนะตัวเท่าไหร่นะ
แบบเท่ๆยางออกรันเวความหักสองเอา
ตัวเท่าไหร่สี่ร้อย
สี่ร้อยจ้ะ ว้าวแน่ช่องนี้นั้นว้าวแน่
เดี๋ยวบอกกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอา
คลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนครับ สวัสดีครับ